สนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ เปิดให้บริการภายใต้ข้อตกลงหนี้จีนระยะเวลา 50 ปี
បាទហ្នឹងហើយបងប្អូនអើយកាសែតសៀមមកកើតទុក្ខមិនសុខចិត្តតែបានយកអឺ។
โอ้ my god เขมรไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่ช่อง 3 ทำข่าวเปิดเผยความจริงว่าสนามบินเตโชของเขมรอะไรเนี่ยแท้จริงแล้วกู้เงินจีนมาทำทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นหนี้จีนยาวๆไปแบบขั้นต่ำ50 ปี ซึ่งที่พวกเขาไม่พอใจกันเนี่ยเพราะพวกเขาบอกว่าเป็นเพราะประเทศไทยอิจฉาพวกเขาที่จีนเนี่ยให้เงินกู้ แต่ประเทศไทยเนี่ยต้องใช้เงินตัวเองในการสร้างสนามบินฮะเดี๋ยวนะคือกูใช้เงินตัวเองสร้างสนามบินนี่คือกูอิจฉาพวกมึงเหรอครับเนี่ยโอ้โหหัวจะปวดก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองอย่างที่รู้กันนะครับย้อนกลับไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ของกัมพูชาก็ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ที่จังหวัดกันดารนะครับซึ่งชื่อจังหวัดแม่งโคตรอัปมงคลเพียงแต่เขมรเขาก็คงไม่ทราบนะครับว่าไอ้คำว่ากันดารเนี่ยมันคือคำอัปมงคลของประเทศไทยพวกเขาก็แห่ภูมิอกภูมิใจกันใหญ่เลยนะครับว่าสนามบินแห่งใหม่ของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่ชาวต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมกันซึ่งเท่าที่สังเกตดูนะครับที่พวกเขาภูมิใจกันเนี่ยว่ามีสนามบินแห่งใหม่ก็เพราะพวกเขาจะได้เอาไว้ทำคอนเทนต์ใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายคลิปสวยๆและพวกเขาก็มั่นใจมากๆว่าชาวต่างชาติจะต้องชอบสนามบินของพวกเขาจะต้องแห่เข้ามาเที่ยวที่สนามบินแห่งนี้อย่างแน่นอนและพอเที่ยวเสร็จก็จะเที่ยวต่อที่วัดอังกอร์และหลังจากที่แวะเยี่ยวที่กำแพงวัดอังกอร์นะครับก็จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ นะก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับเพราะหลักๆพวกเขาก็จะมีสถานที่เที่ยวอยู่แค่นี้ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเปิดสนามบินได้พวกเขาก็แห่เข้าไปทำคอนเทนต์สร้างสนามบินใหม่ให้มีลักษณะใกล้เคียงกับลานจอดรถบขส.แถวบ้านเรานะครับก็คือที่นาพูดเนี่ยนะไม่ได้บูลลี่ลานจอดรถบขส.นะแต่พอเห็นบรรยากาศที่สนามบินของเขมรแล้วเนี่ยนึกถึงลานจอดรถบัสบขส.จริงๆอย่างไรก็ตามนะครับด้วยการที่สนามบินของพวกเขาเนี่ยมันเป็นสนามบินแห่งใหม่ทางประเทศไทยเราก็มีการรายงานข่าวออกมาด้วยนะครับว่าตอนนี้สนามบินนานาชาติเตโชอะไรเนี่ยเปิดใช้บริการแล้วนะครับและณปัจจุบันนี้ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับประมาณสัก 2% ส่วน 98% เนี่ยก็คือคนเขมรล้วนๆแล้วก็ไม่ได้เข้าไปใช้บริการด้วยนะครับแต่เป็นการเข้าไปนั่งไหว้พระนั่งตากแอร์ซึ่งถ้าถามว่าพวกเขาทำไมจะต้องแห่เข้าไปในช่วงนี้กันเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะในช่วงนี้เนี่ยสนามบินแห่งนี้เปิดให้เข้ามาแบบฟรีๆนะครับแต่ถ้าหลังจากนี้อีก1อาทิตย์ก็จะต้องเสียเงินเข้ามาแล้วคือนาก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าแกแค่เข้ามาที่สนามบินเนี่ยต้องเสียค่าเข้าด้วยเหรอวะซึ่งมันก็รวมถึงสนามบินนานาชาติเสียมเรียบที่ไม่ค่อยมีคนอันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งทางช่อง 3 ของไทยเราเนี่ยก็มีการรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการเปิดสนามบินแห่งนี้เพียงแต่ประเด็นคือที่มันทำให้คนเขมรไม่พอใจกันทั้งประเทศก็เพราะตอนที่ช่อง 3 รายงานข่าวเนี่ยดันไปพูดความจริงนะครับว่าเขมรกู้เงินจีนมาสร้างสนามบินแห่งนี้แล้วก็ต้องเป็นหนี้จีนไปยาวๆอีก50 ปี ซึ่งที่ช่อง3รายงานข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้โหคนเขมรดีดิ้นกันพล่านรับกันไม่ได้หาว่าคนไทยไปดูถูกเขาซะอย่างนั้นหาว่าคนเขมรเนี่ยไม่มีเงินเลยต้องไปกู้เงินจีนหรือบางคนก็บอกนะครับว่าการที่ช่อง3เนี่ยเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ก็เพราะคนไทยนั้นกำลังอิจฉาเขมรอยู่เพราะเขมรนั้นกู้เงินจีนได้แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถกู้เงินประเทศจีนได้ไทยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินตัวเองในการสร้างสนามบินไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมินะครับคือเอาตรงๆนะประเทศกูใช้เงินตัวเองกลายเป็นอิจฉาคนเป็นหนี้ซะอย่างนั้นแถมแค่นั้นไม่พอนะครับพวกเขาก็มีการออกมาถกเถียงกันด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่สนามบินแห่งนี้กู้เงินจีนซึ่งมันก็เลยมีพวกอินฟูเขมรหลายต่อหลายคนออกมาโชว์ความเขลาเบาปัญญานะครับมีการออกมาไลฟ์สดหลายคนเลยนะว่ามันเป็นข่าวปลอมที่กัมพูชากู้เงินจีนเนี่ยมาสร้างสนามบินเพราะสนามบินแห่งนี้เป็นเม็ดเงินจากการลงทุนของเศรษฐีชาวกัมพูชาล้วนๆแต่ก็ไม่มีการระบุนะครับว่าไอ้พวกเศรษฐีที่มาร่วมกันสร้างสนามบินเนี่ยมีใครบ้างซึ่งก็น่าจะเป็นการโกหกเหมือนเดิมนั่นแหละหลอกให้คนเขมรเข้าใจว่าไม่ได้กู้เงินจีนทั้งๆที่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็รู้กันทั่วโลกว่ากัมพูเชียกู้เงินจีนจนน่าจะเป็นหนี้จีนเนี่ยอย่างต่ำๆก็น่าจะอีกประมาณสัก100ปีกว่าจะใช้หนี้กันหมดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่าสื่อไทยแล้วเนี่ยรายงานข่าวจริงว่าเขมรกู้เงินจีนในการสร้างสนามบินนานาชาติเตโชพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราทำสัญญากับจีน50ปีก็ยังดีกว่าประเทศไทยที่ทำสัญญากับพวกพายุต่างๆนานาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี จนทำให้ณปัจจุบันนี้ประเทศไทยนั้นน้ำท่วมปีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะกู้เงินใครมันก็เป็นเรื่องของเราทำไมต้องไปหนักส่วนไหนของประเทศไทยด้วยประเทศไทยไม่ได้ช่วยเราจ่ายเงินสักกะหน่อยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ยอมรับว่ากู้เงินจีนมาจริงๆแล้วมันแปลกตรงไหนประเทศในอาเซียนนี้ก็ล้วนแต่กู้เงินจากประเทศจีน และกัมพูชาก็เพิ่งจะผ่านสงครามมาการกู้เงินจากประเทศมหาอำนาจเอามาพัฒนาประเทศมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหาเรื่องดูถูกเขมรอีกแล้วเขมรเป็นหนี้มันก็เป็นเรื่องภายในประเทศทำไมต้องไปเดือดร้อนถึงเสียม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขากำลังดูถูกเราเขากลัวว่าอนาคตเราจะมีเศรษฐกิจที่แซงหน้าพวกเขา ถึงได้พยายามออกข่าวดูถูกเราแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนชั่วมักจะเห็นแต่ข้อด้อยของคนอื่นและมักจะคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเสมอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการกู้เงินเอามาพัฒนาประเทศก็ถือเป็นเรื่องดีแตกต่างกับบางประเทศที่ต้องเดินทางมาที่กัมพูชาเพื่อมาเล่นคาสิโนเอาเงินมาละลายลงแม่น้ำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องราวภายในประเทศแต่ดันเดือดร้อนไปถึงต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นประเทศที่บอกว่าตัวเองนั้นร่ำรวยแต่ดันอิจฉาประเทศที่บอกว่ามีแต่คนจนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเป็นหนี้แต่เราก็มีความสุขดีกว่าคนที่ไม่เป็นหนี้แต่ต้องการที่จะอยากได้อยากมีแต่ของคนอื่นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นหนี้จีนไม่ได้เป็นหนี้เสียมทำไมต้องเดือดร้อนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของประเทศคนอื่นแต่เรื่องภายในประเทศกลับไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าทหารไทยโกหกว่ายึดภูมะเขือได้แล้ว ยึดปราสาทตะมนทมได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักกะอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้ได้ไงว่ากัมพูชาเป็นหนี้จีนขนาดรัฐบาลกัมพูชายังไม่มีการรายงานข่าวออกมาแบบนี้เลยหรือคนไทยนั้นคิดกันไปเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขามักจะดูถูกเราเพราะต้องการให้เรานั้นอยู่ต่ำกว่าเขาเสมอแต่เชื่อเถอะในหลังจากนี้พวกเขาจะดูถูกเราไม่ได้เพราะเรากำลังจะพัฒนาแซงหน้าพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาเป็นหนี้ก็เพราะเราต้องการที่จะพัฒนาประเทศ ซึ่งก็ดีกว่าประเทศบางประเทศที่หยุดอยู่กับที่มาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีปัญญาไปยืมจีนเขาใช่ไหมล่ะถึงได้อิจฉาและดูถูกเขมรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำอย่างกับว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นหนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้กัมพูชาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี ถ้าไม่มีกัมพูชาคอยสนับสนุนเป็นเม็ดเงินมหาศาลจากการซื้อสินค้า ไม่รู้ว่าจะร่ำรวยเหมือนปัจจุบันนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนามบินแห่งนี้ใหญ่เพียงพอที่จะรองรับกับการลงจอดของเครื่องบินรบในอนาคตที่กัมพูชากำลังจะซื้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนอย่าไปเชื่อสื่อจากประเทศไทย รัฐบาลเคยออกมาบอกแล้วว่าสนามบินแห่งนี้ไม่ได้ใช้เงินจีน แต่เป็นเงินเขมร 100% คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีมารยาทชอบเอาเรื่องเสื่อมเสียของประเทศมาเผยแพร่ นี่แหละไอ้พวกไม่มีอารยธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาคงกำลังอิจฉาเราสุดๆ ที่เรากำลังจะมีนักท่องเที่ยวแซงหน้าพวกเขา อ่ะก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะ คนเขมรแม่งไม่พอใจกันทั้งประเทศ ที่ไทยเราเนี่ยเอาความจริงมาเผยแพร่ ว่าเขมรไปกู้เงินจีนมาสร้างสนามบินนานาชาติเตโชนะครับ คือเอาตรงๆนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นี่แสดงว่าคนเขมรเนี่ยแยกแยะไม่ออกเลยนะครับ ระหว่างการรายงานข่าวกับการดูถูกเหยียดหยาม หาว่าการรายงานข่าวของประเทศไทยเป็นการดูถูกซะอย่างนั้น แล้วยังไงล่ะถึงจะบอกว่าไม่เป็นการดูถูกเพราะพวกมะลึงเนี่ยก็กู้เงินจีนมาสร้างจริงๆไม่ใช่เหรอ แล้วจะบอกว่าใช้เงินเขมรล้วนๆมาสร้างแบบนี้เหรอถึงจะบอกว่าไม่ดูถูก คือจะให้พวกกูเนี่ยโกหกว่างั้น สื่อไทยเราเนี่ยไม่ได้ดูถูกและคนไทยก็ไม่ได้ดูถูกนะครับ แล้วก็รายงานไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นความจริง แต่กลับรับกันไม่ได้ ซึ่งถ้าหากรับความจริงกันไม่ได้เนี่ยก็อยู่กันไปแบบนั้นละดีแล้ว อยู่ใต้อานัตของตระกูลฮุนไปเรื่อยๆตลอดชีวิตกันละกันนะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมองชำเลืองต่ำแบบห่างๆ แล้วก็จะสยะยิ้มอย่างเดียวกันละกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ